สวัสดีจ้าพี่พี่หนูชื่อน้องลิจี้อายุหกขวบอยู่โรงเรียนบ้านดอนไข่ไก่อนุบาลสองทับหนึ่งครูครูที่ปรึกษาชื่อครูครูเฮนซี่จ้าสำหรับวันนี้นะน้องลิจี้นะก็มาตามคำเรียกร้องใครเรียกร้องวะแต่เอาเป็นว่าตามคำเรียกร้องที่พี่ๆหลายๆคนมาบอกให้น้องลิจี้อะไปเล่นเกมกับพี่คนหนึ่งเข้าชื่อว่าพี่สตีฟล็อกแปดอะไรสักอย่างนึงนะคือน้องลิจี้เคยคุยกับเขาตอนปีใหม่แล้วมีหลายคนมาบอกว่าให้น้องลิจี้ไปปั้นพี่เข้าแต่น้องลิจี้ก็ไม่เข้าใจหรอกจ้าว่าคำว่าปั้นคืออะไรเพราะน้องลิจี้อะรู้จักคำเดียวว่าน่ารักอะ <laughs> น้องลิจี้ก็คงทำอะไรใครไม่ได้หรอกนอกจากน่ารักใส่ได้อย่างเดียว ยังไงก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะว่าน้องลิจี้กับพี่เขาเนี่ยถ้าจะเล่นเกมด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นยังไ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 ง อะไรเนี่ยอสุจิคารุดะ
เอ้าฮัลโหลพลอยพลอย
ไม่มีคนชื่อพลอย
พอพลอยอันนี้ใครอ่ะก็พลอยไงพลอยชวนพี่เล่นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่นอริจี้นอริจี้
ก็บอกว่าชวนมาเล่น Free Fire ใครนะ
นอริจี้
น้องลิจี
อืมไม่ใช่ไม่ใช่พี่พลอยหรอก
ก็พลอย พลอยพลอยไปไหนอ่ะ
<laughs> นอน
พลอยนอน
อืม
แล้วนี่คนเล่นคือ
นอริจี้จ้า <laughs> เป็นแฟนคลับ
น้องลิน้องลิจีเป็นอะไรกับพลอยอ่ะ ไปแฟนคลับแล้วมาเล่นไอดีพลอยได้ไงอ่ะ
นอริจี้แอบเข้าบ้านหมดนะ
แฟนคลับประเภทไหนวะอ่าอ่าอ่าลิจีก็ลิจีมาลุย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 
อืม นอริจี้เขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่าฝีมือการเล่นของนอริจี้เนี่ยมัน
ว่า เป็นไง
สุดยอดมากมาเริ่มเกมนอริจี้เขาบอกเลยนะว่านอริจี้อ่ะแบบบางครั้งอ่ะมันก็จะเล่นไม่ดีบ้างเพราะว่านอริจี้เพิ่งหัดเล่น
อ๋อโอเค
หัดเล่นมาปีกว่า
หัดเล่นนานเราอะฮะ
หัดเล่นแค่ปีกว่าเองทำไมอ่ะเออบางทีมันก็เล่นดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วแต่ทีมน่ะ
อ๋อมันมีมันมีมันก็มีบ้างมันก็มีบ้าง
อืม ฝีมือไม่ได้อยู่กับเราอยู่กับทีมถ้าคุณพี่เล่นเก่งน้องจี้ก็เก่งแต่ถ้าคุณพี่เล่นไม่เก่งน้องจี้ก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน
อ๋อมี
<laughs> คุณพี่จะพาน้องจี้โดดได้ไหม
อาลิจีอยากโดดไหนอะพาโดดเลยได้หมดอะ
โดดไม่เอาน้องจี้ไม่ชอบโดดเองอะ
เอาถ้าลิจีเก่งลิจีโดดให้พี่หน่อยนะ
เอาโยนหัวมาสิมา
อ่า
มาเลยจัดไป
เอา
โยนหัวมาสิเฮ้ยคุณพี่รู้จักเขาว่าโยนหัวอ้าวเราโดดทำไมอะในบอกให้จี้โดดอะ
เอา
เอาอะไรวะเนี่ย
แล้วแล้วแล้วลงลงตรงไหนอะลิจีลงตรงไหนอะ
ลงพีกเลยเราเก่งสุดอ้าวแล้วลงทำไมโรงงานโอ้โหเขาโดดกันตั้งแต่ชาติที่แล้วคุณพี่โดดตอนนี้ลงไปก็ตายห้าหมดไหมอะมันวิ่งคุณพี่มันวิ่งเต็มไปหมดแล้วมันจะ
มัน เอา โอเคเราเราก็วิ่งด้วยไงเราก็วิ่งด้วยด้วย
โอเคโอเคน้องจี้จัดการเองคุณพี่ไม่ต้องห่วงให้มันเสื้อส้มกับที่น้องจี้ฝึกมาหนึ่งป
โอีเคลิจีชนหน่อย
มาเลย
เอาแล้วจังหวะนี้ลิจีไปลุยลิจีฆ่ามัน
มาเลย
ลิจีฆ่ามัน
เปลี่ยนปืนยังไงวะอ๋อโอเค
ลิจีฆ่ามันให้พี่ดูเดี๋ยวพี่
ได้เลยฝากไว้ใจน้องจี้เฮ้ยมันยิงกันคุณพี่มันยิงกันไปเราต้องไปกับเข้าเราต้องไปกับเข้า
โอเค โอเคมันยิงกันลิจี ลิจีฆ่ามันลิจีฆ่ามัน
มันแล้วมันอยู่ข้างหน้าน้องจี้เห็นเห็นเห็น
ลิจีลิจีฆ่ามัน
เห็นบันไดเห็นบันไดเต็มเต็มดอกมันให้ไปไหนวะหัวคุณพี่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 
ลิ้นจี่ เออสวยลิ้นจี่สวยพี่เห็นพี่เห็นเดี๋ยวพี่จะไปค่ะ
เห็นมันเห็นมันล่อเห็นมันล่อ
ลิ้นจี่ เห็นลิ้นจี่ลิ้นจี่
โอ้โอเคขอบใจถึงว่าใช้ได้มันมันอยู่นี่คุณพี่มันอยู่นี่อ่ะอ่ะอ่ะ
มันจะมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันจะตายแล้วลิ้นจี่
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บคุณพี่มันเจ็บมันเจ็บมันไม่เห็นหรอก
เออลิ้นจี่ยิงหลังเออสวยลิ้นจี่
อ๋อน้องลิจี้ยิงมันยิงมัน
ซ้ายซ้ายขวาขวาเข้าลิ้นจี่
น้องลิจี้ไปจนอ้า อ้าอ้าอ้า อ้าว
โอ้ลิ้นจี่ลิ้นจี่โอ้ขนาดลิ้นจี่ยิงหลังลิ้นจี่ยิงไม่ไหวเลย
คุณพี่มูดี้น้องลิจี้นะเนี่ย
บุลลี่บุลลี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีครั้งที่หนึ่งก็ต้องมีครั้งที่สอง
ใช่ อันนี้มันเรียกว่าวอร์มมือ
อ๋อวอร์มมือ
แม่น้อยจี้ไม่อยากจะเอาจริงเท่าไหร่กลัวโดนชวนเข้าไปเป็นนักแข่ง <laughs> กลัวว่าถ้าเอาจริงแล้วน้องลิจี้จะไม่ได้นอนกลางวันนะอยากนอนกลางวันอยู่
อ๋อทำงานแล้วไม่ได้นอนกลางวัน
อืมตอนนี้เราต้องเรียนอนุบาลอยู่ไงยังได้นอนกลางวันแต่ถ้าได้ไปเป็นนักแข่งกลัวจะไม่เข้าจะไม่ให้นอนกลางวัน
แล้วความใฝ่ฝันมีไหมลิ้นจี่มีความใฝ่ฝันไหม
<laughs> มี
เออความใฝ่ฝันคืออะไร
ไอ้นางสาวไทยจ้า
อยากเป็นนางสาวไทย
ใช่
อ๋อไม่ใช่เรื่องผิดไม่ใช่เรื่องผิดนะใครๆก็ฝันอยากเป็นนางสาวไทยได้
เพราะว่าน้อย เพราะว่าน้องจี้สวยไง
สวย
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยลิ้นจี่
อายุหกขวบ
หกหกขวบมีความใฝ่ฝันอยากเป็นนางสาวไทย
ใช่
อ่านางสาวไทยนี่เขาต้องไหวพริบปฏิภาณดีนะเวลาตอบคำทงกอมคำถามอ่าถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บถ้าไม่ถามปุ๊บ
ทำได้ตอบได้ อืม ตอบปุ๊บไม่ตอบปั๊บ
เออถ้าถามปุ๊บตอบปั๊บถ้าถามปั๊บก็ต้องตอบปุ๊บถ้าไม่ถามปุ๊บ
อืม ไม่ตอบแม่งเลยงงอะ คุณพี่พูดอะไรอะแค่น้อยอนาคตนางสาวไทยอยู่ที่นี่แล้วจ้า
งั้นเข้าเข้าคำถามเลยเข้าคำถามแบบนางสาวไทยเลยนะน้องลิ้นจี่
<laughs> มาเลย
มีชื่อจริงนามสกุลจริงไหม
น้องลินจี้ไอดอล
อ่าแล้วคำถามที่จะถามนางสาวลิ้นจี่นะครับคำถามนั่นก็คือนางสาวลิ้นจี่จะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ได้อย่างไรครับ
เออแพร่ระบาดมันมันมันถูกดีนะ
อ่า
<laughs> ราคามันถูกดีนะคุณพี่อะไรอะไรอาละบาดแล้ว
แพร่ระบาดแพร่ระบาด นี่น้องลิ้นจี่พาพี่ลงหอนาฬิกาเลยเหรอ
ใช่
น้องลิ้นจี่เรียนอยู่โรงเรียนอะไรหกขวบนี่
บันตอนไข่ไก่จ้า
บ้านน้องไข่ไก่
ใช่
อยู่ปออะไรแล้วเนี่ย
อนุบาลสองไหม
หกขวบอยู่อนุบาลสองแล้วเหรอเอ้ยมีคนมีคนมีคน
อ๋อมีคนยิงน้อยจีมีคนยิงน้อยจีน้อยจีมีขดาบ้าน้อยจีมีขดามันจะเอาอ้า
อ๋อ
น้อยจีล่วง
เอาตายตายตายลิ้นจี่เดี๋ยวพี่
คุณพี่
เดี๋ยวพี่สู้มันให้ลิ้นจี่ไม่ต้องกลัวพี่จะปก
ไม่ไม่ใช่คุณพี่คุณพี่
ว่าว่า
ทำไมมึงไม่ดึงกูก่อนวะ
ดึงได้ยังไงเรามันวิ่งตามมันไล่ฆ่าพี่อยู่
โอ้ โอ้คุณพี่โอ้โหตูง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 
ลิ้นจี่ พี่จุก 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 นี่ลิ้นจี่ดูลิ้นจี่ดู
จุกจุกติดติดเออตูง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 เออ
ดู เออ ลิ้นจี่ดู ลิ้นจี่ดูพี่จ๋า
โอ้คุณพี่จ่าตีบนี่คือแบบอะไรนี่
จัดตีฟจัดตีฟจัดตีฟ
อ๋อจ่าตีบเหรอ
น้องลิ้นจี่หกขวบอยู่อนุบาลสอง
ใช่จ้ะ
ไม่ใช่ว่าต้องขึ้นอนุบาลสามแบบเตรียมขึ้นปหนึ่งแล้วเด็หกขวบเนี่ย
คุณครูแกนอะ
คุณครูแกล้ง
อืม
ทำไมเขาแกล้งอ่ะเขาแกล้งยังไง
เขาอะบอกว่าน้อยจี้โง่
อ้าวก็ดูฉลาดดีออก
ก็น้อยจี้ท่องคอควายไม่ได้เพราะคุณครูไม่ยอมสอนไง
ไม่ยอมสอนคอควาย
เออ
แล้วชอบพลอยๆบ้างไหมถามงี้ดีกว่า
<laughs> ชอบมาก
ชอบมากเลยเหรอ
ก็บอกว่าชอบมาก
ชอบตรงไหนชอบตรงไหนของพลอย
ชอบความสวยของเขาอะ <laughs> ใช่
เขาเขาเขาสวย อ๋อแล้วแล้วพลอยๆที่เขามีข้อเสียอะไรไหมหลังจากที่เราติดตามเขามามีความรู้สึกว่าเขามีข้อเสียอะไรตรงไหนไหม
ไม่มีเลย
อืมคนเราก็ต้องมีข้อทั้งข้อดีและข้อเสียสิ
ใช่ตอนแรกน้องจี้ก็คิดนะว่าเอ๊ะถ้าชอบเนี่ยน้องจี้ดูไปใช่ไหมก็คงจะต้องเจอความข้อเสียของเขาบ้างแต่อันนี้น้องจี้ดูมานานแล้วไม่มีเลย
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่ ไม่มีเลย
ข้อเสียต่างๆอืมสวยก็สวยน่ารักก็น่ารักแถมยังพูดเพราะด้วยเรียบร้อยด้วยน้องจี้ก็เลยชอบอืมน้องจี้เลยชอบมากเป็นไอดอลเลยก็เลยแอบล่อยเข้ามาในบ้านเขา
อ่า พูดพูดเพราะเรียบร้อย พูดเพราะเรียบร้อย
<laughs>
<laughs>
น้องจี้ชอบอ่ะอืม
ไปบวกกัน
ชีวิตติดบวกว่ะอยากบวกกับคน
ลิ้นจี่เล่นเกมนี้มานานยังอ่ะ
นานแล้วเล่นจนขึ้น Grandmaster แล้ว
โอ้ Grandmaster เลยเหรอ
อืม
ไหนโชว์โชว์หน่อยตานี้ต้องโชว์แล้วมั้งใช่ไหมปืนทองปืนทองนี่คืออะไรลิ้นจี่
ไม่ต้องไปเก็บหรอกของปลอม อันนั้นมันของจีนแดงอะปืนทองจีนแดงอะเอ้ยไม่มีคนนะมันมีคนมันมีคนข้างหน้ามัน
โอเคโอเครอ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 
มันอันนี้มาเลยมันปั้นจักรยานมา
มีปั่นจักรยานด้วยเหรอยัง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 ไม่ตายสิไอวงไอวอลไม่มีเหรอ
ตายตายมันฆ่าน้องจี้แล้วไม่มี
ลิ้นจี่
มันล่อยน้องจี้ว่ะมันลุมซ่องลุมนึ่ง
เออโอ้ย
เออคุณพี่โอ้โหน้องจี้อ่ะมันน้องจี้ยังจุกมันนะคุณพี่โดนเข้าหัวดอกเดียวตายเลยรอบเมื่อกี้
โอ้โหดมากดอกเดียว
คุณพี่ไม่เห็นเก่งเลยอะ
พี่ยังไม่ค่อยได้ยิงพี่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่
นี่เขาบอกว่าจะตีบนี่คือแบบเกม เอฟ พี เอส นี่คือสุดโหดเลยนะ
เอ้ยมันก็จริงแต่ก็แหมมันก็ต้องให้เวลาวอร์มกันบ้างแหละ ลิ้นจี่แล้วลิ้นจี่มีแฟนยัง
ไม่มีหรอก <laughs> ทำอะไรเนี่ย เอ้ยจี้จะไปมีแฟนได้ยังไง
อ้าวยังไม่มีแฟนเหรอที่ที่โรงเรียนไม่มีคนมาชงมาชอบอะไรเราอย่างงี้เปล่าไม่ไม่
มีสิน้องจี้สวยขนาดนี้จะไม่มีได้ยังไง
อ่ะ แล้วคนที่มาชอบเราเขาชื่ออะไร
<laughs> ทำไมชื่อไอ้โป้งเหน่ง
โป้งเหน่งเหรอ
อืม
เป็นโอ้ยลิจี้พี่
ตายห่าแล้วเหรอ
พี่โต๊กพี่โต๊กพี่แยกลงบ้านนี้เรื่องแฟนลิจี้เดี๋ยวเรา
ใครใคร ไม่จี้ไม่มีแฟ
ไม่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันยิงก่อนไง
น อ๋อน้องจี้ไม่มีแฟนแล้วโอ้น้องจี้มีปืนคู่
ไม่มีอ่ะ ปืนคู่
อืมโคตรโหดเลยเราเจอกันยิงกูนัก
ลิ้นจี่นี่โหดมากอยู่นะ
หมายถึงฝีมือเหรอ
หมายถึงฝีมือนี่แหละ
โอ้โหคุณพี่ถ้าฝีปากเนี่ยเอาอยู่นะเมื่อกี้ตับเมื่อกี้ได้อยู่นะคุณพี่ไม่เอาอะไรเลยอ่ะเนี่ยน้อยจี้เลยบอกว่าเรื่องบางเรื่องนะมันก็ต้องใช้เวลาแล้วแหละไม่ต้องท้อไปนะถ้าสมมติว่าจะแบบชงให้เราเททิ้งแบบเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะดังอะก็เข้าใจอืม
เราไม่เราจะมองทุกอย่างเป็นตับได้ยังไงเรา
เองเหรอโอเค
ใช่
คุณพี่คิดไม่ทันแหละเพิ่งตื่นแหละเข้าใจ
เราวิ่ง มัน ลิ้นจี่มียาไหม
มีมีคุณพี่ตรงไหนเอามาเอาสิอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับเฮ้ยลิ้นจี่นอกจากจะสวยแล้วก็ยังใจดีอีกนะเนี่ยอีกนะเนี่ย
ใช่น้องจี้มาส่งก็เป็นนางสาวไทยมาอ้า
มอ
น้องลิจี้โดนยิงจ้ะไอ้ทำไมยืนเฉยๆเหรอ เออเรียบร้อยคุณพี่มันมันมาอ้อมแล้วมันอ้อมมามันอ้อมมาคุณพี่มันอ้อมมา มาดิวะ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 
ข้ามอะไรลิ้นจี่ ล้ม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 ลิ้นจี่มันล้ม
เอาแม่งเลยซ้ำเลยน้องจี้ซ้ำโมโหแม่งเอาไงอะมันแค่ล้มอะคุณพี่บอกว่าเพื่อนมันอยู่แถวนี้นะเห็นไหมมันเจอเรามันก็ตายห่าหมดแหละไปเอาของมันไม่เอาของมันน้องจี้มันมียาแหละ
ลิ้นจี่ดูดลิ้นจี่ดูดเดี๋ยวพี่ cover ให้มืออาชีพมืออาชีพ
น้องจี้มีไอโฟนเรียบร้อย
สวยลิ้นจี่
ขอบคุณจ้า
หมายหมายถึงทำได้ดีมากน่ะ
อ๋อโอ้ยคุณพี่เหลือเก้าคนสุดท้ายแล้วเก้าคนสุดท้าย
เราจะเป็นแชมป์ไหมลิ้นจี่
ใช้อนาคตแชมป์อยู่ไม่ไกลบอกเราไม่ค่อยอยากจะแบบอันนี้คือแค่เล่นคำๆนะอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเอาจริงอาจจะเป็นยังไง
ตายตั้งแต่แรกเลย
<laughs> คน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 
เฮ้ยมีคนยิงมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมาเอามันเลยเอามันเลยเรียบร้อยมันจี้ฆ่ามันแล้ว
โอ้ยลิ้นจี่เก่งมากโอ้โหลิ้นจี่โหด
เป็นไงล่ะบอกแล้วไม่อยากจะเอาจริงวะ
ใครมีคนเคยบอกไหมว่าลิ้นจี่โหดมาก
เคย
ใคร
น้องจี้เองอะ
อ้าว
คุณพี่เหลือแปดคนแล้วก็เหลือแปดคน
เราจะทำได้ใช่ไหมลิ้นจี่
ใช่
เราจะต้องทำได้
เราจะเป็นแชมป์นะตอนนี้
ไปด้วยกันเรา
ต้องมี airdrop เต็มเลยคุณพี่
เราต้องเล่นด้วยกันเราต้องไปด้วยกันทำอะไรก็ต้องทำด้วยกัน
ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปได้ไกลไปลิ้นจี่ไปเลยลิ้นจี่
ไปไป let's go let's go
ไปเลยลิ้นจี่วิ่งเลยเลย
เนี่ยน้อยคุณพี่โอ้มีคนข้างหน้ามีคนมีคนเอามันเอามันเฮ้ยมันมันเล่นเป็นมันเล่นเป็นมันวิ่งมันหลบน้องลิจี้ได้แปลว่ามันเล่นเป็น
อ่าคว้าคว้าคว้า มันก็หลบพี่ได้เหมือนกัน
โอ้มันยิงน้องลิจี้สวนกลับมาด้วยมึงเอาไงกับกูวะ
เอา
มึงเอาไงอะมึงเอาไงวะมึงเอามาสิ
ขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วลิ้นจี่ขึ้นแล้ว
มา มาดิเดี๋ยวมึงเจอ
มันมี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 ลิ้นจี่
เมื่อไหร่มันจะออกมาออกมาสิวะเพื่อนโอ้ยโอ้ยอย่าทำเราขอโทษ ออกมาสิไม่
มัน
ออกมา
มันมีบาเรียลิ้นจี่มันมีบาเรีย
ทำไมให้ไม่วะ
มันจะตายแล้วลิ้นจี่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เฮ้ยข้างบนมันอยู่ข้างบน มันกลางไอซ์วอลเอาคุณพี่ยิงเลย
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันอยู่หลังไอวอล
โอเคเลยน้องจี้เก็บของอยู่เอาเลย น้องจี้อ้อมน้องจี้
มันเจ็บหนักมากเลยจี อีกนิดเดียว
น้องจี้อ้อมมันอยู่อ้อมมันอยู่
โอ
อ๋อมันวิ่งหนีไปแล้วมันวิ่ง้หนีน้องจี้วิ่งตามน้องจี้วิ่งตามมันเข้าบ้านมันกระโดดเข้าบ้านมันกระโดดเข้าบ้าน
ตามมันเลยจี ไม่มียาวะเลยจี
ดูหลังน้องจี้ไปก่อนดูให้หน่อยดูหลัง
ได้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 ดูดูดูให้อยู่ดูให้อยู่มันวิ่งหนีไปลินจี
มันไม่ได้วิ่งนี่หรอกมันหลบในบ้านนะเลยเนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ย แป๊บนึงน้องจี้เองคุณพี่หลบไปก่อน
โอเคลินจี
เจ้าคุณพี่ตาย เราวิ่งกันเป็นเทเลทับบี้เลยนะคุณพี่
ลินจีเราต้องสู้ได้
โอ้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 น้องจี้เออนั่นแหละตัวนะคุณพี่ดึงน้องจี้ดึงดึง
ช่วยช่วยช่วย ช่วยเหลือช่วยเหลือช่วยเหลือ
Help me ไม่มียา
มันไม่มี
ไม่มียา
มันไม่มียาลินจีเราก็ไม่มียา
มึงก็ไม่มียาแล้วเนี่ยไอเวน
เราก็ไม่มียาลินจี
คุณพี่ใช้ skill สิเออ
เออ
น้องจี้ขอด้วย
ขอโทษที่เข้าไปเป็นสบลิกิกอก
มันลงมาเงงมันลงมาเนงนงมันลงมาลงเนง
ลินจีเราเราจะสู้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวพึ่งซี่ออกไปสิเฮ้ยมันอยู่ตัวนึงนะเมื่อกี้โอ้โหคุณพี่
อ้า ลินจีเออหิวของ ลินจีมีสไน
อ้าว เอ๊ะน้องจี้ไม่ทันมันนะมันคนมันยิงก่อนอ้าวมันชนะเลย
โอ้ เราได้ที่สอง
โอ้โห
พี่ขอโทษ ทำไมลินจีไม่ใช้ความสามารถในการพยาบาลของน้องลินจีอ่ะในการรักษาคนไข้อ่ะ
ไม่เป็น น้อยจี้ไม่ได้เอามา <laughs> น้อยจี้เอาน้อยจี้ใส่ skill ไม่เป็นอะ <laughs> อันนี้คือน้อยจี้แบบใช้มือเดียวเล่นอะ
<laughs> อ๋อใช้มือเดียวเล่นด้วย
อืม ก็ อืมก็ว่าใช้มือเดียวเล่นไม่เอาอ่ะเหนื่อยแหละ
ขออีกสักตาได้ไหมลินจี อ้าว
น้อยจี้จะไปนอนแหละแค่นี้นะ
อ้าวลินจีลินจีอยู่ด้วยกันก่อน
ไม่เอาอ่ะ ขี้เกียจแล้วน้อยจี้ง่วงนอนแล้วแม่ตามไปนอน bye bye นะคุณพี่ขอให้คุณพี่ดังเร็วๆนะน้อยจี้เอาไปกำลังใจให้นะคุณพี่จ่าตีฟไปแล้วจะเจอกันบ๊ายบาย
ครับครับ